ในกฎหมายกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิการในสถานประกอบการปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับมันก็ระบุว่าในสถานที่ทำงานของลูกจ้างให้นายจ้างจัดให้มีดังต่อไปนี้ นะครับมันระบุเลยว่าน้ำดื่มไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งที่ต่อลูกจ้างไม่เกินสี่สิบคนเพราะฉะนั้นต้องจัดน้ำดื่มครับลูกจ้างมีสี่สิบนะครับต้องจัดหนึ่งที่หากมีลูกจ้างมากกว่าสี่สิบคนให้เพิ่มตามอัตราส่วนที่ลูกจ้างสี่สิบคนเศษที่เกินยี่สิบให้นับเป็นสี่สิบ น้ำดื่มก็ต้องจัดไม่จัดนี่ถือว่าไม่ได้เลยเป็นเรื่องของสวัสดิการ ให้กับลูกจ้างเลยส่วนเรื่องของห้องน้ำและห้องส้วมเขาบอกว่าห้องน้ำห้องส้วมให้แยกชายหญิงครับ ต้องแยกกันนะครับกรณีที่มีลูกจ้างเป็นคนพิการให้นายจ้างจัดให้มีห้องน้ำและห้องส้วมสำหรับคนพิการด้วยแยกโดยเฉพาะเลยเราควรจะมีป้ายสัญลักษณ์ด้วยว่าห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำคนพิการนี่เป็นเรื่องสวัสดิการก็ต้องควบคุมดูแลนะครับส่วนอีกเรื่องนึงครับ โรงงานเนี่ยต้องจัดให้มีอะไรบ้าง สถานที่ทำงานที่มีลูกจ้างทำงานตั้งแต่สิบคนขึ้นไปสิบคนขึ้นไปเนี่ยต้องจัดให้มีเวชภัณฑ์ เช่นเวชภัณฑ์และก็ยาอย่างน้อยยี่สิบเก้ารายการนะครับเยอะมากเลยครับตั้งแต่กรรไกรป้ายยาผ้าพันแผลผ้าสามเหลี่ยมสายยางรัดและประหลอดวัดไข้ต่างๆพวกนี้หรือสำลีผ้าก๊อซนะขี้ผึ้งที่เอ่อที่แก้แก้ไขเรื่องปวดบวมต่างๆยาแก้แพ้นะยาธาตุน้ำแดงยาแก้ทาผดผื่นคันยาล้างตาขี้ผึ้งป้ายตา นะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งนั่นนั่นคือยี่สิบเก้ารายการที่กฎหมายระบุเลย คือไม่มีนี่ถือว่าผิดเลยเพราะว่าสิบคนขึ้นไปต้องจัดให้มีอย่างน้อยยี่สิบเก้ารายการนี้นะครับส่วนโรงงานนะครับที่มีลูกจ้างทำงานขณะเดียวกันตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไปต้องจัดให้มีอะไรบ้างสองร้อยคนเราจำไว้เลยครับ ห้องพยาบาลนะครับห้องพยาบาลพร้อมเตียงคนไข้อย่างน้อยหนึ่งเตียง อย่างน้อยหนึ่งเตียงนะครับอย่างน้อยหนึ่งเตียงนี่คือสองร้อยคนขึ้นไปนะครับพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งคนพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับทำงานตลอดเวลาครับทำงานตลอดเวลาเลยแล้วแพทย์อย่างน้อยหนึ่งคนให้ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละสองครั้ง หรือไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละหกชั่วโมง นั่นคือสถานที่ทำงานที่มีลูกจ้างทำงานขณะเดียวกันตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไปนายจ้างต้องจัดให้มีตรงนี้ห้องพยาบาลพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งคนแพทย์อย่างน้อยหนึ่งคนนี่ที่ผมได้บอกไว้ นะครับหรือถ้าเกิดโรงงานเราในโรงงานมีพนักงานโอ้โหแต่นี่กดเข้าไปพันคนขึ้นไปเลยพันคนต้องมีอะไรบ้างกฎหมายต้องเข้มขึ้นไปครับ ห้องพยาบาลพร้อมเตียงคนไข้อย่างน้อยสองเตียง อย่างน้อยสองเตียงนะครับอย่างน้อยสองเตียงพยาบาลอย่างน้อยสองคน ประจำตลอดเวลาครับต้องมีประจำตลอดเวลาเลยไม่มีประจำไม่ได้แพทย์อย่างน้อยหนึ่งคนปฏิบัติหน้าที่ไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละสามครั้ง นะครับแล้วไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละสิบสองชั่วโมง แล้วก็มีเรื่องของยานพาหนะด้วยเพราะนั้นพันคนขึ้นไปมันมีเรื่องพยาบาลห้องพยาบาลมีแพทย์อย่างน้อยหนึ่งคนและเรื่องยานพาหนะนี่กฎหมายจะระบุไว้เลยครับเรื่องของสวัสดิการนะครับ ส่วนนายจ้างอาจทำข้อตกลงกับสถานพยาบาลที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้และสามารถเขาเรียกว่านำส่งผู้ป่วยได้โดยสะดวกนะครับคือเหมือนเราทำสัญญาไว้เราอยู่ใกล้เราโรงงานอยู่ประมาณสักห่างลบห่างจากโรงงานอยู่ตรงนี้ห่างไปประมาณสักสิบเมตรเป็นสถานพยาบาลอาจจะต้องทำสัญญาตรงนี้ไว้ตัวนี้เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับก็ฝากประเด็นพวกนี้ไว้ด้วยอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องของการจัดสวัสดิการถ้าไม่จัดถือว่ามันผิดกฎหมายเลยนี่คือหลักง่ายๆของการทำงานเรื่องของความปลอดภัยว่าเนี่ยอยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องความปลอดภัยเสมอๆนะครับนะ